ขณะนี้นักกีฬาทีมชาติฟุตบอลกำลังจะลงแข่งในสนาม ขอให้นักกีฬาเตรียมพร้อม
อ๋อ
ไปครับตอนนี้นักกีฬาลงสนามเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ต้องแล้วครับ
ไหนอยู่ไหนนักกีฬา
ค้างอยู่
<laughs> เดี๋ยวไปวอร์มก่อนนะนักกีฬาไหน
เฮ้ย
ไปนะไปวอร์ม
1 2 1 2 1 2 1
ไปวอร์มเตะบอล
อ๋อ
เตะบอลดิ เอ้ยโชว์โคโกไปหน่อยสเต็ปนี่เตะให้
โอ้ย
เร็วไล่ตามบอลหน่อยเร็ว ทำตัวให้ผอมหน่อย
โอ้ยบอลไปเร็วจังเลย
เตะอ้าวเตะไม่โดนวาดวืด
ส่งบอลมาส่งบอลมา ดีมาก
<laughs> ทำไมปล่อยให้บอลหลุดไปอย่างเงี้ย แย่มาก
ยังไม่ได้แตะลูกบอลสักทีเลย
<laughs> เออนี่ เอาวะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เย่ เย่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 
เฮ้ยเตะดิเตะบอลมาลงมาอ้าวบอลค้างอ้าวใครเก็บอ๋อไม่ค้างละ
เอาบอลน่ะ
เฮ้ยทำไมเตะไม่โดนวะ เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ไปเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
วอร์มเสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เวลาลงแข่ง
มาแล้ว
เฮ้ยทำไมสีแดงมี3คนอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเธอ อ๋อ
เฮ้ยเหลือสีแดงเหลือเอา4คน4ต่อ4ไปพวกยิงไป
เร็ว
ฉันเป็นโกให้เอ้ยสวย
เฮ้ยสลับสลับสลับเขาทำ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 ทุกคนเขาทำ
<laughs> ไปเร็วไปทำใหม่แล้วเริ่มใหม่แล้วไป
ยูฮูเฮ้ยโกโกระวัง
เอ้ยโกเซฟอยู่โกเซฟไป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 เร็ว
ดีมากดีมาก โอ้ ยเลย โกโก
เอาโกเลย <laughs> โกเลย
โก
<laughs> เธอเตะบอลไปดิ
เอา
ไปบอลไปนู่นแล้ว
บอลอยู่ไหนบอลบอล
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยังไงอย่าให้บอลหลุดหลังนะอย่าให้หลุดหลังนะ
ไปแล้วโกโก
เอ้ยเตะมาแล้วส่งมาแล้ว อ้าวทำไมเตะไม่โดนน่ะ มือมันโดนบอลแล้วนะเว้ย ไป
ไปไป
ลุยลุย แล้วมันโกให้
โอ้ย โอ้
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วอยู่กับที่แล้วจะอยู่กับที่แล้วไม่ไปไหนแล้วไปลุย
ลุย
ไปไป เอา
ไม่ถึง
น่ะ
โอ้มันดักตรงนั้นเลยอ่ะ
ก็โดนบอลนะเว้ยไม่มันก็โดนเขาก็เตะเขาก็คลิกโดนบอลนะเว้ย เอาไม่มีใครเตะอ่ะ
เอ้า เขาแล้วเขาแล้ว
เย้ลูกตัวที่สองเขาคลิกโดนบอลนะเว้ยแต่ทำไมมันไม่นี่วะ
ไม่รู้อ่ะไม่โดนมั้ง
เอาไปดิ เตะเอาบอลหายบอลหาย
บอลไปนู่นแล้วบอลไปนู่นแล้ว
เอาบอลไปนู่นโอเค โอเคฮะตอนนี้
เตะมาเตะมา เยี่ยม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 
ทำอะไรตรงนั้น เขาให้เตะเข้าโก
เตะมา เตะมา
ทำไมมันเตะกันง่ายจังเลยวะ
นั่นดิ
AFK อีกแล้วทีมเราทำไมชอบ AFK วะเซ็งว่ะ อยู่ใน AFK อีกแล้วอ่ะ
อืม
เล่นเองเว้ย มาไปบุกเอง ไม่ถึงบอล
เฮ้ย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 เตะ
เตะ
เตะเตะเตะ
เพื่อนอย่าให้มันยิงเข้าโกได้
ไม่
เพื่อนยิงเข้าโกได้เตะ เฮ้ยไม่มีโก
โอ
8-2แล้วเนี่ย
้
วันนี้จะมีโกไหม
เตะเตะ เข้าเลยเข้าเลยเย
เย้้ฉันยิงเข้าไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
บุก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 เออบุกบุก
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
กาโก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 
ก็
เออ
เออดีมากดีมาก
เตะเตะเธอข้างหลังบอลอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยบอลบอลบอล
ไป ไปแล้ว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 
บอลวิ่งไม่ถึง
อืด
ฮึบ
เตะ
เอาก่อนดิไม่เข้าอ่ะ
เตะเอาเลย
เตะเตะ
เตะ ไอ้อีกนิดเดียวเอ้ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอาละก็ทุกคนตอนนี้
เตะบอลขึ้น บอลบอลบอล
ทีมน้ำเงินนำไปแล้วนะครับ
เฮ้ยเข้าเหรอ เฮ้ย
ทีมแดงจะทำอย่างไร
บอลบอลบอลเธอเตะขึ้นเตะขึ้น อืดวิ่งไปถึงบอล บอลหายบอลหาย
ไม่ไม่
อย่าให้เข้าอย่าให้เข้าอย่าให้เข้า อย่าให้เข้าเออเตะเตะ บอลหายไปไหนวะ
นู่นนู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว
เข้าเว้
เข้าไปแล้วครับ
ย
อีก3 วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
30เตะบอลคืน เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยคะแนนมาไอ้คะแนนไม่ใช่คะนอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เตะไปเตะบอลไป
อีก2 คะแนนทีมแดงก็ชนะไป
เอ้ ยโอ้โห
อีกหนึ่งคะแนนอีกหนึ่งคะแนนเร็วเร็วเร็ว
มาว่ะ ลูกท้ายลูกท้าย ลูกท้าย
เฮ้ยจะนั้นแล้วอ่ะอีก4
เฮ้ยลูกท้าย
วิอ่ะเร็วเตะเตะเตะ
ยืน <laughs> แม่งยืน
โอ้
AFK
ทีมน้ำเงินชนะไปแล้วนะครับ
ไอ้บ้าเอ้ย แล้วก็ทีมแดงเป็นฝ่ายแพ้ไปนะ เดี๋ยวฉันต้องไปวอร์มนักกีฬาใหม่ซะหน่อยแล้วทำไมนักกีฬาเป็นคนอย่างนี้เนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมยังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชม
<laughs>
วันนี้อยู่ผมไว้ครับ
ปีค่ะ
วันนี้เราสองคนมาทำ challenge เดิมนะครับก็คือ challenge
เล่น Minigame
ใช่เล่น Minigame หลายๆ Minigame แล้วจะดูว่าน้องๆชอบ Minigame อันไหนนะครับแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์กันมาข้างล่าง กดไลค์คอมเมนต์บอกเฮ้ยชอบมากอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์กันมาบอกว่าชอบไม่ชอบเราจะทำ challenge ว่า แล้วถ้าเกิดว่าอันไหนที่ชอบมากสุดเราก็หยิบมาเล่นอันแรกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คือหยิบมาเล่นหยิบมาเล่นอันแรกอันแรกอะไรเงี้ยนะครับจะได้แบบหาเกมเล่นใหม่เล่นบ้างเนาะโอเค
โอเค
เดี๋ยวเราไปลุยต่อกับเกม
โอเค
ไปลงสนามอีกนะนี่
ฮะ
แก
ทำไม
วอร์มทีมมันดีเดี๋ยวดิเตะให้มันแม่นให้มันเด็ดๆเดี่ยวๆนะ
ได้เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
เออไม่ใช่ไปยืนหัวโล้นอยู่หน้าสนาม
ว่าเขาก็เตะตั้งหลายรอบแต่มันไม่ถึง
<laughs> โอเคนะ
เฮ้ยมีคนมาอะไรเนี่ย
พร้อมนะ
อะไรมีคนมันจะมาประชุมอยู่
<laughs>
ฮะมาประชุมกันก่อนมาประชุม
เราแพ้ไม่ได้นะ
เฮ้ยอยู่ไหน
กำลังฟอร์มเตะอยู่ เข้าไปแล้ววู้มาเอาไงเอาไงเอาไงตกลงไงทีรอบนี้อ่ะฮะ
เราอยู่สีน้ำเงินเธอ หันหน้ามา 1 2 1 2 1 2เฮ้
คืออะไร
ก็นักกีฬาเขาเอามือวางเงี้ยแล้วก็1 2เฮ้อะไรเงี้ย เออช่างเถอะ เฮ้ยมันอาจจะทำให้เราชนะก็ได้นี
นี่
่
โอเค อันนี้ครับ
ฮุเลยฮุเลยเฮ้ฮ่าฮุลาฮุลาฮุลาฮ่าเฮ้
เย้เอาอีกแล้วฟอร์มดีครับมาถึง
เย้
1-0
คนอื่นเขาทำให้นะ
มาฮึบ ไปบุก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  แล้วส่งไปให้อ้าวบอลหายอีกแล้วเออส่งไปแล้วส่งไปแล้ว หัวโล้นอยู่ไหนหัวโล้น
หัวโล้นอยู่นี่
เออหัวโล้นทำประตูทำประตู
เดี๋ยวว่าใครเข้า
เฮ้ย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  โอ้ยงงบอลหาย
เยี่ยมมาก
เฮ้หัวโล้น ตีหัวโล้นเตะเข้าดิหัวโล้นเอ้ย1โอ้โห
อยากเข้าโอ
2-0ไปแล้วฮะจังหวะนี้
้
ยังไง
ตอนนี้นะคะ
เฮ้ย โอเค ฮึบ
ส่งบอลมา
ฮึบ ส่งฮอนคู่ไป
เฮ้ย
ส่งมาข้างหน้าส่งมาข้างหน้า ดีมากอ้าวบอลหายเว้ยส่งมาข้างหน้าส่งมาข้างหน้ารออยู่รออยู่
เฮ้ย
รออยู่ข้างหน้ารออยู่ข้างหน้าส่งมาเลยส่งมาเลย เอ้าไปไหนวะบอล <laughs> เออส่งมาส่งมาเพื่อนส่งมาพร้อมพร้อมรออยู่
ไปทางโน้น
เออ โอเค หุย
เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วอ้าว
เอาเลยบอลเออเธอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เย้
โอเคให้ shakuganbee ไปเลยนะครับผมจังหวะนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมากไม่ต้องเกรงใจ
เตะเตะเตะ
เตะมาดิโก้เออ
เออ เฮ้ยฉันทำประตูบ้างดิให้ฉันทำประตูบ้าง
เฮ้ย
ฮึบโอเคเอาบอลหาย ไปอยู่นู้นเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอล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 อยู่นี่บอล
เธอส่งมาฝั่งนี้ ฮึบทำไมเตะไม่โดนวะ
เอามาเฮ้ยโกคนเดียวก็เหลือเฟือ
go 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 go
โอ้ยสุดยอดเลยโก
go แม่งโคตรเซฟอะ ชนเสา บีดีมากบีบีดีมากบี
เร็ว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 เย้
ไอ้เอ้ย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 
เฮ้ย
เพื่อนลงเพื่อนลงมาเพื่อนลงมา
ลงมาลงไปลงไป
สวยใครยิงวะโอ้โหเพื่อนมันยิงโคตรสวยอ่ะเพื่อนมันยิงสวยมาก
เย้
โกแม่งเซฟจริง โกโคเซฟ ไปไปว่างว่างว่างบีบี โอ้โห เพื่อนเพื่อนมันยิงโคตรสวยอ่ะ
5-0ไปแล้วนะครับตอนนี้
ไปไปครับไปครับ
เฮ้ยโกออกมาเล่นทำไมโก
เฮ้ยเพื่อนมันยิงเก่งวะ
มาเล่นกันนานแล้วมั้ง
เฮ้ยเกือบแล้ว
เธอ
<laughs> เกือบแล้ว
ทำอะไร
ไปไป อุ้ยเพื่อนมันเล่นเก่งมากอ่ะ
ใช่คนนี้เก่ง
เพื่อนว่างอยู่เพื่อนพวกนี้ว่าง
เฮ้ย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 โกโก
<laughs> เฮ้ยโกไปเล่นทำไมเป็นโกดีแล้ว อ้าวบอลหาย
โกบอกเหนื่อยเบื่อ
โกแม่งดูดีมันเตะคนเดียวเลยอ่ะ มาแล้วพระเอกมาแล้วขี่ม้าขาวเข้าไหมไม่เข้าครับเนี่ยมันเตะเอาเตะเอาเลยอ่ะ
หมดเวลาแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วครับ ใครเอ้
เย้สู้
ย6-1นะฮะชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เย้
อยากเล่นอีกอ่ะ
ได้เราชนะเพราะใคร
ทำไมเราเตะไม่ได้เลยวะเนาะ
มันต้องโดนตัวนะ
เขาว่ามันโดนนุ้ย